มาหน่อยมาหน่อย จัดไปครับผม เลื่อนลงล่างแล้วเข้าไป ชมพูไหมเฮ้ย มาแล้วครับผม โอ้โห เอาเรื่องว่ะ Iconic Moment ตัวแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และวิดีโอใหม่ๆจากทาง Channel กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pes Mobile ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม SnopPop Channel ในเกม Pes Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสกับการเปิดแพ็คเกลือแบบนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์นี้กันก่อนดีกว่านะครับอ่าวันนี้ก็มีแพ็ค
Okay.
Iconic Moment เข้ามานะ แล้วก็ POTW ซึ่ง POTW แพ็คนี้เนี่ยก็มีตัวน่าสนใจหลายตัวนะครับ เข้าไปดูกันคร่าวๆเลยดีกว่าอ่ามีเตียโก้คันทาร่าเข้ามานะครับ แล้วก็มีสโตนนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ อ่าเมสันเมาส์นะ ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่น่าสนใจนะครับ
Wow.
และยังมีแพ็คต่อไปนะครับ ก็คือลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ แพ็คนี้เนี่ย เนมาเข้ามาด้วยนะครับผม โอ้โห อ่าถ้าใครเป็นแฟนของเนมาเนี่ย ก็อย่าพลาดกันเลยนะครับ อ่ามีเดปายด้วยนะ อ่า โอเค คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผม อ่า มีบอลทองอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าใครสนใจก็จัดเลยนะครับผม โอเค ไปกันที่ข่าวสารสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือของฟรีนะครับผม โอเค ก็ได้เป็นสเกลของเซาเปาโลมา สาม ครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาสุ่มเล่นกันดูนะครับ เผื่อได้บอลดำกันมานะ โอเค ไปดูกันที่ Iconic Moment กันเลยดีกว่า วันนี้เป็น Iconic Moment ของ Real Madrid นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ และถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะกาซิยาสนะครับ อยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ถ้า boost แล้วจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ พลังในฐานะผู้รักษาประตูเนี่ยจะติดเรื่องเคลียร์บอลกับจับบอลอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีพลังกระโดดถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับมาที่ตัวต่อไปแบ็คแฮมนะครับ อยู่ในตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า boost แล้วอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้เกมบุกดีมากจ่ายบอลเทพสุดๆเลยนะ ตัวนี้ เก้าสิบเก้า หมดเลย ลูกปั่นโคตรคมนะครับตัวนี้ ไปกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปิดแพ็คกูตีนะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสาม ถ้า boost แล้วอยู่ที่ เก้าสิบหก อ่าเกมบุกดีโยนบอลดีมากๆนะครับ จ่ายบอลยาวเนี่ยดีมากๆเลย ปั่นสวยนะครับครองบอลดีด้วยตัวนี้ อ่าวันนี้นะครับเราจะมาตามล่าหาแบ็คแฮมกันนะครับผม อ่าแบ็คแฮมร่างนี้เนี่ยจะเป็นอ่าร่างที่อยู่กับเรอัลมาดริดนะครับอาจจะไม่ได้เก่งเข้ากับแมนยูนะตอนอยู่แมนยูนี่น่าจะโหดกว่านะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าร่างนี้เนี่ยก็เป็นร่างที่โหดมากๆแล้วนะโอเคจัดไปครับผมเหลืออีก สองพันหนึ่งร้อย ไม้ขับคอยนะครับ วันนี้มาลุ้นไปพร้อมกันดูซิว่าเราจะได้ Iconic Moment เข้ามาครอบครองหรือเปล่านะอ่ารอบที่แล้วเนี่ย สองพัน ทองออกสองตัวนะครับผมรอบนี้ สองพัน ทองจะออกกี่ตัวมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ โอเคจัดไปครับผมยาวไปยาวไป และวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าไม่ได้มีแพ็คไหนที่ดูน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปไว้เพื่อนได้ดูเนาะโอเคก็วันนี้เนี่ยมารวบเลยแล้วกันนะครับก็ทำเป็น Iconic Moment เปิดให้เพื่อนๆดูนะครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีแพ็คเข้ามาเยอะจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆ ชอบแพ็คไหนเนี่ยก็สามารถไปเปิดแพ็คนั้นได้นะครับมีเข้ามาถึงสามแพ็คด้วยกันอ่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดแพ็คแค่ Iconic Moment แพ็คเดียวนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังเกลือยาวๆเลยนะ ยาวไปโอเค เหลืออีก หนึ่งพันหกร้อย ทองนะครับมาลุ้นไปพร้อมกันว่ามันจะออกหรือไม่ นี่เลยแบ็คแฮมเลยนะครับตัวนี้ตัวเดียวเลย สูตรนะครับผมเปิดครบแล้วก็จัดไปครับผม มาไหมโอ้โห ขาวโบ๊ะเลยนะ เป็นสูตรที่เปิดและให้ได้เกลือนะครับผม เปิดไปทำไมวะเนะโอเค เหลืออีกสิบสี่ครั้งสุดท้ายนะครับ ยังไม่ออกมาเลยนะรอบนี้ จะออกหรือเปล่าเนี่ย สักตัวสักตัว จัดไปครับผม แตะไปแตะมาอาจจะออกก็ได้นะ โอ้โหขาวมาอีกแล้ว มาไหมมาไหม ผ่านไปจะ หนึ่งพัน ทองแล้วนะครับผม ยังไม่มีข่าวข่าวสักตัวเลย เงียบกิ๊บ บอลเงินมายาวๆนะครับ รอบนี้ โอ้โห หรือว่าแพ็คนี้เราจะเกลือหรือเปล่า เงียบกริบ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ทองนะครับ ตอนนี้เงียบกริบเลยนะครับผม เหลืออีก สิบ ครั้งสุดท้ายนะครับ จัดไปครับผม อื้อหือ มา สิบ ครั้งสุดท้าย เขาดาวไปพร้อมกันนะครับเพื่อน
Okay.
ๆ สิบ โอ้โห แม่ไอ้ค้างๆมาเราก็นึกว่าจะได้ปะโถ แบ็คแฮมมาหน่อยลูก แบ็คแฮมลูก มาหน่อยมาหน่อย จัดไปครับผม เลื่อนลงล่างแล้วเข้าไป ชมพูไหมเฮ้ยมาแล้วครับผมโอ้โห เอาเรื่องว่ะ iconic Moment ตัวแรกแบ็คแฮมหรือเปล่าโอ้โหกระโดดอย่างนี้คาซิยาสแล้วครับผม โอเคก็ คาซิยาสนะครับ โอ้โห แม่ ได้โกมานะครับก็ถือว่าโอเคนะ ออกมาก็ยังถือว่าโอเคนะครับผมตัวคาซิยาสนี่ผมก็ยังไม่มีนะครับ โอเคแต่ถ้าได้เป็นแบ็คแฮมมาเนี่ยจะดีมากๆเลยออกต่อเนื่องเลยหรือเปล่าแบ็คแฮมมาหน่อยแบ็คหน่อยมาหน่อย แบ็คไม่ไม่มายังไม่มานะครับผม โอเค แบ็คแฮมมาหน่อยนะ ถือว่าเวอร์ชั่นนี้แบ็คแฮมเนี่ย จะติดเรื่องความเร็วนิดนึงนะครับ ช้าช้าเลยล่ะครับช้าเลยแต่ว่า โอ้โหเรื่องจ่ายบอลเขานี่แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับจ่ายบอลสั้นบอลยาวปั่นเอยตั้งเตะเอยนี่แบบ สุดจริงนะครับมาเต็มมากแพ็คนี้ จะออกหรือเปล่าโอ้โหยังนะครับผม โอเคห้าครั้งสุดท้ายนะห้าครั้งสุดท้ายเปิดข้างนอกดูบ้างนะครับผม มายังโอ้โห ยังไม่มานะเพื่อนๆ อีกสี่ครั้งสุดท้ายปิดคลิปสวยๆหรือเปล่าวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ค้างไปแล้วนะครับผมมาร่วมไว้อาลัยให้โคนามิกันเถอะ อ่ามาแล้วนะครับโอเค สี่ครั้งสุดท้ายนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่า เอาใจช่วยผมด้วยนะครับเพื่อนๆสี่ครั้งสุดท้ายจะออกหรือเปล่า มาไหมโอ้โห ขาวโบ๊ะเลยรอบนี้
Nope.
สามครั้งสุดท้ายมาหน่อยนะมาหน่อยนะมาหน่อยนะ ครั้งที่สาม ขาวอีกแล้วนะครับผม ขอชมพูชมพูหน่อยได้ไหมชมพูหน่อยได้ไหมเบ็คแฮมเบ็คแฮมเบ็คแฮม แบ็คแฮมมาหน่อยลูกแบ็คแฮม เอาว่ะลากลงอีกแล้วว่ะเอาว่ะรอบนี้ต้องมาแล้วใช่ไหม รอบนี้ต้องมาแล้วโอ้โห ขาวอีกแล้วนะครับ พื้นหลังขาวๆเลยนะครับผม ครั้งสุดท้ายนะครับ โอเคจัดไปครับผม มาไหมครั้งสุดท้าย อือหื ม โอเค ก็ได้โทนี่โค้ดมานะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ได้บอลดำมาหลายตัวอยู่นะครับ โอเค เราไปดูกันดีกว่า วันนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องสรุปอะไรกันบ้างนะครับ ก็ได้ Iconic Moment มาแค่ตัวเดียวก็คือ นายทวารของเรานะครับ คาซิยาสนะครับผม โอเค ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็กลับมาเกลืออีกแล้วนะครับเพื่อนๆ สองพันสองร้อย ทองได้คาซิยาสมาแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเอง โอ้โห เสียใจจังเลย และสำหรับแพ็คนี้เนี่ย ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบ นะครับ ถือว่ายังไม่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับการเปิดสักเท่าไหร่นะครับ ยังมีพลังของนักเตะเนี่ยน้อยเกินไปนะ อ่า ถ้าใครอยากตามหาแบ็คแฮมเนี่ย ผมแนะนำให้รอเป็นแบ็คแฮมของเวอร์ชั่น ที่เป็นของทีมแมนยูนะครับ ตัวนั้นน่ะพลังน่าจะเยอะกว่านี้นะครับผม
Okay.
แล้วเพื่อนเปิดได้ตัวอะไรกันบ้าง เปิดได้เกลือเหมือนผมหรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปเปิดแพ็คเกลือแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนยังรับชมคลิปไม่จุใจ เพื่อนๆก็สามารถกดได้ที่ตัว ไอ ด้านบน มีทั้งคลิปเปิดแพ็คเกลือแบบนี้ และคลิปสอนเทคนิคอีกมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปหาหมอก่อน เปิดได้เกลือโรคไตเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ